สตรีมสดทุกวันผ่านแอปมิกะไลฟ์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วเจอกันนะครับผม พบกับ Flying Mini Joystick จอยเล่นเกมมือถือในราคาสุดโดน และโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อแพ็คคู่ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมไม้กับรายการ Mai Ch เราเกม Garena RoV Serve Thailand กันอย่างเช่นเคยนะครับผม ก็โดยที่วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวฮีโร่นะ ที่ทำการซื้อ skin มา สองสาม วันแล้ววันนี้จะเปิดขายเป็นวันสุดท้ายนะก็เลยมารีวิวกันหน่อยแล้วกันสำหรับตัวทาร่านะครับเรียกว่าทาร่านะจะได้เข้าใจตรงกันทั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฝ่ายนะครับผม ก็สำหรับทาร่าตัวนี้อยู่ในตำแหน่งแท้งกึ่ง fighter นะครับอ่า ส่วนเรื่อง skill น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ เพราะว่าทำคลิปอธิบายไปหลายคลิปแล้ว เพราะฉะนั้นเราดูไอเทมกันเลยครับผม ไอเทมที่จะออกกันให้ในวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ชิ้นแรกจะออกมาเป็นเสื้อคลุมแดงนะครับผมสำหรับไอเทม เสื้อคลุมแดงชิ้นนี้จะบวกพลังโจมตี แปดสิบ หน่วยพร้อมกับเกราะ สามร้อยสามสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเวท หนึ่งร้อย หน่วยแก่ศัตรูรอบๆตัวทุกๆ หนึ่ง วินาทีด้วยนะครับผม ก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีเลยนะ ไม่ต้องตีก็อาจจะได้ kill นะครับ อีอีและชิ้นที่สองออกมาเป็นรองเท้าบวกความเร็วการเคลื่อนที่ครับผม แล้วก็ต้านทานสถานะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวก stun slow หรือว่าพิษหนืดอะไรแบบนี้ต่างๆนะผม มันก็จะทำให้หลุดจากสถานะนั้นไวขึ้นนะครับ รองเท้าชิ้นนี้ และชิ้นที่สามครับผมจะออกมาเป็นไอเทมเจาะเกราะชิ้นใหม่นะ อ่า เป็นเขาเรียกอะไร หอกสายฟ้า เออ นะครับผม แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน บวกพลังโจมตี หนึ่งร้อย หน่วย ลด cooldown skill สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เราเมื่อเราไม่ได้ต่อสู้หรือว่าวิ่งเฉยๆนั่นเอง แล้วก็เจาะเกราะนะครับผม หนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยห้าสิบ หน่วยเลย เจาะเกราะเยอะมากครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะ ก็ออกมาเพื่อไล่หวดนั่นเองนะ และชิ้นที่สี่ครับผมจะออกมาเป็นเสื้อคลุมฟ้านะ ไอเทมชิ้นนี้ลด cooldown skill สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบวกเกราะให้เราอีก สามร้อย หน่วย พร้อมกับบวกพลังชีวิต แปดร้อย หน่วยนะครับผม แล้วก็ การโจมตีปกติหลังจากใช้ skill นะ ก็จะทำให้ศัตรูติด slow พร้อมกับสร้างความเสียหายทางกายภาพที่รุนแรงนะผม พอมาถึงชิ้นนี้ อ่ะ ก็จะเริ่มสงสัยแล้วทำไมผมไม่ออกเกราะสะท้อนใช่ไหม เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้บวกเกราะ สามร้อย หน่วยนะครับผม อ่า บวกเกราะ สามร้อย หน่วย แล้วก็ ไอเทมของเกราะสะท้อนเองมันก็บวกเกราะ สามร้อย หน่วยนะครับ แล้วก็ชิ้น อ่า ชิ้นแรกที่ออกมาก็บวกเกราะ สามร้อยสามสิบ หน่วยนะ ซึ่งเกราะสะท้อนอ่ะมันจะสะท้อนได้มีผลก็ต่อเมื่อตัวของเราไม่ค่อยมีเกราะนะครับผม แต่ว่าจะมีเลือดเยอะนั่นเอง แบบเขาตีเนี่ยโดนเราเน้นๆ โดนเนื้อเราเน้นๆเงี้ย มันจะสะท้อนแรงมากนะสำหรับไอเทมเกราะสะท้อนชิ้นนี้นะครับผม ถ้าเกิดตัวเรามีเกราะเยอะอย่างเงี้ย เขาตีมา มันก็จะติดเกราะนะครับผมทำให้สะท้อนน้อยนั่นเองนะ หรือแทบจะไม่สะท้อนเลยก็ว่าได้จนกว่าเกราะเราจะแตกเกราะเราจะหมดนะครับผม ซึ่งผมก็จะไม่ขอออกแล้วกันเนาะสำหรับในนี่ เพราะว่าไอเทมเกราะเยอะ และชิ้นที่ห้าครับจะออกมาเป็นดาบแดงนะบวก damage สองร้อย หน่วย แล้วก็เมื่อ เอช พี ของเป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเราจะทำ damage ได้แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และชิ้นสุดท้ายครับผมก็เป็นไอเทมคู่บารมีของเทราเลยนะครับผมสร้อยเขียวครับไอเทมชิ้นนี้บวกพลังชีวิต หนึ่งพันแปดร้อย หน่วย แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี นะครับผม หนึ่งร้อย หน่วยทุก ห้า วินาทีเพราะประสิทธิภาพในการฟื้นฟูก็คือเด้งเลือดเด้ง mana แบบเนี้ย เวลาเด้งมันจะแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเร็วขึ้นเยอะขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผมพร้อมกับเพิ่มพลังเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้เราด้วยทำให้ตัวเราเลือดเยอะขึ้นนะ ก็เหตุผลที่ไม่ออกเกราะสะท้อนก็ตามนั้นเลยครับผมเพราะว่ามันจะติดเกราะเยอะไปนะ แล้วก็ออกเกราะมาเลยแล้วกันแล้วก็ออกไอเทม damage มาแทนนะผมจะได้แบบทำ damage ได้ดีกว่าออกเกราะสะท้อนนะครับ โอเคสำหรับ skin นี้ก็เป็น skin เจ้าป่าวะ เจ้าป่าวะ เจ้าป่าเจ้าเขาวะ เดี๋ยวเราลองไปลองเล่นกันดูเลยในโหมด ranking นะครับผม อ่ะ จัดไป โอเค ดูหน่อย มีใครไม่มีครับผม ไม่มีใช่ไหม ไม่มีก็คนเดียวครับผม จัดไปนะ กดไป โอ้โห แล้วจับคิวโคตรเร็ว มันจะมีใครแย่งเราเล่นไหมนะ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตใน patch นี้เลยก็ว่าได้นะ กดฟึบเรียบร้อยมาแล้วครับผม อ่า แล้วก็เห็นเขาเอาฮิวกัน ผมเอาฮิวไปด้วยแล้วกัน จะได้เป็นทีมเวิร์กนะครับผม หวัดดี หวัดดีใคร <laughs> สำหรับ skin ตัวนี้นะ ก็เทรานะครับผม ทาร่า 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 ขออภัยครับ ทาร่านะ มีซิกแพคนะครับผม มีซิกแพคนะ หญิงแกร่งแห่งเกม rov นะครับผม เออ หวัดดี ก็ในทีมทักทายกันอยู่นะ ไม่รู้ทักทายอะไรกัน <laughs> ซึ่งสำหรับ skin นี้เปิดขายวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้จัดก็ไปจัดกันด่วนเลยนะครับ เป็น skin อ่า epic นะครับผม หรือว่าหายากนั่นเองนะ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าตัวอะไรแบบ skin อะไรมาใหม่ๆ รู้สึกมันจะแบบเปิดขายแค่อาทิตย์เดียวตลอดเลยนะ นะ รู้สึกเปิดขายแค่อาทิตย์เดียวตลอดเลยนะ เหมือนสูบตังค์เยอะซะเหลือเกินนะเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่ก็สวยดีสวยดีสำหรับ skin นี้นะครับผม เอฟเฟกต์ของ skill จะเปลี่ยนไปด้วยนะ เป็นแสงเขียวๆ แล้วก็เป็นพวกดินกระจายจากน้ำแข็งสะเก็ดน้ำแข็งอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็โอเคอยู่อะโอเคอยู่เพราะมันเอฟเฟกต์ skill เปลี่ยนก็น่าใช้นะผมน่าใช้อยู่นะ ก็ฝั่งของผมจะมีเป็นแท้งสองนะครับผม fighter หนึ่ง assassin หนึ่งแล้วก็ carry หนึ่งนะครับ ฝั่งของเขาจะมีเป็นแท้งหนึ่ง fighter หนึ่งนะครับผมแล้วก็ mage หนึ่ง assassin หนึ่ง carry หนึ่งนะฝั่งของเขาจะครบเครื่องกว่าแต่ฝั่งของผมนี่ค่อนข้างถึกนะครับผมถึกไปถึงสามตัวเลย ก็เหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยแล้วฝากกด subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด เพื่อรับชมคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับผมอย่าลืมนะ และมี stream ทุกวันผ่านแอปมิกาไลฟ์เวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นเป็นต้นไปสามารถไปรับชม stream สดๆของผมได้ในนั้นเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาพูดเรื่องเกาะสะท้อนกันก่อนเมื่อกี้ยังไม่จบก็คือจะมีคนถามอีกแล้ว ว่าแล้วเกาะสะท้อน ต้องออกตอนไหนก็คือมันเหมาะกับออกกับพวกตัวเลือดเยอะๆซะมากกว่าอย่างเช่นแบบ อ่าทาร่าก็ออกได้จริงๆอ่ะแต่ว่าเน้นไอเทมแบบเพิ่มเลือดเยอะๆอย่างเงี้ยออกมาจะคุ้มกว่านะผมถ้าเกิดออกไอเทม damage มาด้วยอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม นะตามนั้นเลยนะครับผมออกกับพวกเทนหรือว่า อะไรอะเทนมีตัวอะไรอีกว่าแทงโหด อ่า โทโร่อะอะไรประมาณนี้ก็ดีนะครับผม บี เอส ซี เจอคนดังว่ะ เยส <laughs> เอาง่ายๆว่าออกไอเทมเลือดเยอะออกเกราะสะท้อนจะคุ้มครับผมถ้าออกไอเทมเกราะเยอะๆออกเกราะสะท้อนจะออกเกราะสะท้อนจะไม่คุ้มนั่นเอง โอเคนะคงจะเข้าใจตรงกันโอเคเดี๋ยวรอลาด buff แดงนะครับผม ไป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 เพื่อนไปเพื่อน เฮ้ยโดดไปตอนนี้ยังไม่ตายเดี๋ยวค่อยโดดดีกว่าโอเค และเรียบร้อยครับผมผมได้ buff แดงอย่างนี้บัตเตอร์ฟลาย สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน ทักทายหน่อยไหมทักทายหน่อยไหมทักทายหน่อยไหม first ไปดิ first ไปดิเออไปแล้วจ้าได้ kill แล้วถอยดิถอยดิถอยดิวัยรุ่น สวยงามครับผมมาถึงได้ kill ไปก่อนนะยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย อ่า ไอริว่าไงจ๊ะว่าไงรอมันรอมันรอมันพุ่งให้หมดก่อนแล้วค่อยกระโดดโอเคกระโดด slow อยู่ตีอยู่ตีอยู่เพื่อนตีอยู่ เรียบร้อยครับผม หนึ่งนาทีสิบสามวิเท่านั้น kill ไปสอง kill แล้วครับเกมนี้เกมสวยเกมมาสวยนะเจอทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับผมแล้วยังไงจ๊ะ ตีอยู่ยังตี slow ยังตี slow อยู่เพื่อนยังตี slow อยู่ตามมาตามมาปั่นได้อยู่ปั่นไปหนึ่งจังหวะแล้วทุบติด stun และเรียบร้อยครับผม หนึ่งนาทีสามสิบวิเท่านั้น kill ไปสาม kill แล้วเกมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามันมาแบบแบบโอเคจะพิมพ์อทักทายมันกลับดิมันอย่าดีกว่าเนาะ ตาหน้าไปด้วยดิ บอกใครกันสงสัยบอกกันในทีมแล้วเห็นต้นเกมมาก็ทักทายกันในทีมกันอยู่นะอัธยาศัยดีครับผมทีมนี้ มันลองไปเพื่อนแข่งใจไว้ก่อน อย่างที่เห็นนะ skill ต่างๆของไอตัว ทาร่าตัวนี้มันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนะ skin นี้ก็โอเคถือได้ว่าคุ้มค่าแก่การซื้อมาแล้วกันนะครับผม โอเคนี่สีเขียวเลยแล้วเวลา skill หนึ่งอ่ะมันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนทุบดินกระจายอะไรแบบเนี้ยจากที่เป็นสะเก็ดน้ำแข็งกระจายนะครับสำหรับคนที่ไม่เห็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมพวกนี้ก็คือต้องไปปรับภาพนะครับผม particle อ่ะแล้วก็คุณภาพของภาพเราให้สูงสุดนั่นเองนะครับก็จะเห็นพวกนี้แหละ เห็นอะไรอะไรแบบเนี้ย ปั่นไป คือตัวนี้ patch นี้มาเกรียนมากครับผมเกรียนจริงนะน่าจะเกรียนที่สุดแล้วใน patch นี้นะสำหรับตัวนี้นะครับวูคองที่ว่าติดคีเกียร์ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะจริงๆออกเกาะสะท้อนมาแล้วออกไอเทมแบบแท้งจริงๆมาวูคองทุบวูคองตายก่อนนะครับผมตัวนี้โหดจริงโหดจริง บวกไปบวกไปช้างกำลังไป กำลังไปจ้ากด skill สามเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่แล้ววิ่งเข้าไปปั่นเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้หวดหน้าไปโหดจังหวะนี้ได้ buff ครบเลย buff ฟ้า buff แดง อ่าสำหรับ skill ติดตัวของ buff แดงนะครับหรือว่า buff red นั่นเองนะก็จะทำให้ศัตรูติด slow เมื่อโดนโจมตีนะครับแล้วก็ทำให้อ่าคล้ายๆกับติดไฟนั่นเองนะก็ลดเลือดเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม โหดไป สำหรับ skill ของอ่า buff ฟ้าหรือว่า buff blue นะครับผมก็จะทำให้ cooldown skill ปั่นไปก่อนแล้วจังหวะนี้ Q มันต้องมาอยู่ว่า ultimate แล้วเว้ย อ่าทำให้ skill นะครับ cooldown ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเด้ง mana รัวๆนั่นเองนะครับผม ส่วนคองก็ตีเพื่อเอา buff damage นั่นเองนะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เด้งเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้มังกรตัวเล็กก็เด้งเลือดรัวๆนั่นเองนะครับ น่าจะหมดแล้วนะไอ้ตัวที่มี buff แล้วก็จะมีไอ้ตัวที่มี buff จากอ่า สาม สามสามเลยนะโหมดสามสามอ่ะผมไม่ไม่ขอพูดถึงแล้วกัน เกมนี้มาสวยครับผมสกอร์ตอนนี้นะห้าต่อศูนย์ครับอย่างที่บอกนะอยู่ที่ทีมครับผมทุกอย่างนะถ้าเกิดทีมมันโอเคทีมมันไปกันได้มันก็สบายนะครับผมแต่ถ้าเกิดเจอทีมแบบแตกแยกกันเงี้ยมันก็เล่นยากนิดหนึ่งนะครับ แล้ววิลเลตเลนล่างโดนครับผม ช้างไปช่วยอยู่รอดไหมกำลังไปกำลังไปเพื่อน กด skill สามวิ่งเลยแล้วกันเพิ่มความในการเคลื่อนที่เข้าแล้วมาแล้วจังหวะนี้ปั่นลาดไม่ทันนะอีอีเลยจังหวะนี้ <laughs> เขารู้หมดเลยว่าเราจะลาดเขาอ่ะเขารู้หมดเลยนะเมื่อกี้ skill skill สองไปอย่างนี้นี่รู้เลยเฮ้ยไอ้นี่มันจะลาดนี่หว่า หน้าแตกดังเพลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตีป้อมได้ไหมนะตีได้อยู่มั้งโอเคหวดป้อม อืมปั่นหน่อยแล้วกัน ช่วงแรกๆที่เกม rov เข้าเซิร์ฟไทยนี่ตัวที่แบบอ่า skin นะผมลาก skin ที่แบบ skill มันเปลี่ยนไปอะน้อยมากแล้วบวกครับผมจังหวะนี้ มันต้องเรียบร้อย Onslaught มันน้อยมากนะมีพวกแบบอ่าเวียร่าแอนเจลอะไรประมาณนี้นะผมหรือว่าแกร็กสโนอะไรประมาณนี้นะมันจะมีไม่กี่ตัวเองอะแล้วโดดผิดไงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มาเยอะมากครับผมตัวที่เอฟเฟกต์ของ skill มันเปลี่ยนนะ เยอะก็ดีแล้วครับผมจะได้เล่นอะไรที่มันแบบเออ อลังการอะไรเงี้ยอลังการงานสร้างมากขึ้นนะครับผมมันเล่นแต่ตัวมันเปลี่ยนแต่ skill เดิมๆมันก็น่าเบื่อเนาะ skill มันเอฟเฟกต์เปลี่ยนอะไรเงี้ยสีสันเปลี่ยนมันก็โอเคอยู่อะ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยเงินนะครับผมเงินที่เราต้องเสียนั่นเอง <laughs> แล้วยังไงแล้วยังไงหวดปะล่ะหวดปะล่ะเวลเจ็ดกับเวลเก้าเพื่อน เฮ้ยเจอเจอเจอเอ้ยรอรัด buff มันดีกว่ารอรัด buff มันดีกว่าเอาจ้าเอาจ้าขอหน่อยได้ไหม buff นี้ <laughs> บัตเตอร์ฟลายเรียบร้อยครับผมบอร์ดแบน <laughs> ปั่นเรียบร้อย double tap โอ้ยขำขำเว้ย ปั่นอยู่ปั่นอยู่ตามอยู่และเรียบร้อย ultimate ครับผมสำหรับไอ้นี่ตามมาตามมาตามมาปั่นได้อยู่เพื่อนตามมาหน่อยนะคอส แล้วอะไรมันแจ้งเตือนเกือบตายครับผมกลับดีกว่านะโอเคได้อยู่ สกอร์ตอนนี้ สิบเอ็ดต่อศูนย์ แล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเกมเดินโคตรดีนะครับผมเอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาลงเลยแล้วกันเนาะไหนๆก็รีวิวอ่าทาร่าแล้วนะครับผมก็เป็นการให้ดูเลยว่าถ้าเกิดทีมเวิร์กอ่ะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะถ้ามีทีมเวิร์กนะครับผมอ่ะให้ดูแบบนี้แล้วกันเนาะ จะได้ดูแบบไม่น่าเกลียดเกินนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะอันนี้ลงในโหมด ranking นะครับผมอ่าจับคิวมาคนเดียวนะครับจับคิวมาคนเดียวใน ranking ระดับ rank con นะครับ แต่อย่างที่บอกแหละ patch นี้มาไอตัวนี้มันเถื่อนจริงนะไอเทไอทาร่าเนี่ยมันเถื่อนจริง เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดเจอไอทาร่าแทบทุกเกมนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเลนบนรอวิโอเลตมันล้ำๆมาก่อนเดี๋ยวค่อยโดดใส่รอก่อนรอก่อน เนี่ยทีมเล่นดีมากแบบเอาง่ายๆว่าเล่นรู้เป็นงานอ่ะอ่าเล่นเป็นงานนะครับผมเล่นเป็นงานอย่างนี้สบายนะและเลนโดนครับผมบัตเตอร์ฟลายมาแล้วจ้าโดดปั้นไม่ทันนาคลอสคิวไป โอเคโอเคดันดันคลิปก่อนแป๊บนึงแล้วมังกรจะเกิดแล้วนะวัยรุ่น มังกรมังกร เนี่ยดูทีมเล่นแบบเป็นงานมากนะผมเจอทีมอย่างนี้ก็สบายใจเนาะ โอเคช่วยกันตี รู้สึกนาคลอสจะไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะเกมเนี่ยคือแบบจังหวะบวกจังหวะคิวอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นนาคลอสนะ นาคลอสไล่มาได้ไหมไล่มาได้ไหมแล้วเลนกลางยังไง ก็อยากให้รีวิวตัวอะไรอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะแต่ว่าจะไม่ได้ตอบกันบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมแต่ว่ารับรองว่าอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ชมอ่านหมดนะ <laughs> แต่ว่าจะไม่ได้ตอบกันบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยก็เดี๋ยวจะเก็บเอามาคิดแล้วก็เอามาเล่นกันให้ชมนะและนาคลอสหิวไงเขาป้อมเขาตายครับผมเรียบร้อย ตีป้อมไปจังหวะนี้โอเคได้มาเป็นไอเทมเจาะเกราะแล้วนะครับผม เฮ้ยไอริไอริไอริ นี่ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้มันไม่ถึกสักเท่าไหร่หรอกอือหือคิวให้เพื่อนหน่อยแล้วกัน อืมหวดไป เอาดิเอาดิปานปานปาน มันโกงจริงนะไอตัวเนี้ยมันเกลียนจริงนะไอสำหรับทาร่าตัวนี้นะผมว่าอีกหน่อยมันน่าจะโดนปรับแหละน่าจะโดนปรับแหละอืมมันโกงไปอ่ะมันโกงไปอ่ะ น่าจะโดนปรับอยู่แหละแล้วป้อมตีผมไง ถอยก่อนก็ได้เพื่อน มังกรเล็กก่อนดีกว่าครับผม อยากได้เลือดนะ ตอนนี้ต้องการ buff เด้งเลือดครับ แล้วก็ตีมังกรเล็กจะได้ทองทั้งทีมด้วยนะ ได้โกทั้งทีมด้วยนะครับผม ไม่ใช่แค่มังกรตัวใหญ่เท่านั้นนะที่ได้โกทั้งทีม นี่ เจ็ดสิบสองโกนะครับผม ได้ทั้งทีมเลย เอาคองเลยเหรอ เอาก็เอาดิ เอาก็เอาดิ กลัวซะที่ไหนล่ะ มี skill สามเด้งเลือดเต็มหลอดแล้วนะ เจอทีมเล่นเป็นงานอย่างนี้ก็สบายใจนะ บางเกมเนี่ยเจอทีมอย่างไอ้มาร์คเนี่ย โอ้โห หัวร้อน หัวร้อน ผมมันไม่ได้หัวร้อนละ ผมมาเล่นขำๆแล้วแหละ แต่ว่าไอ้มาร์คมันหัวร้อน มันหัวร้อนแล้วมันบ่นไง มันบ่นแล้วก็ อื้อหือ ทีมมันเสียไงครับผม ทีมมันไม่มีสมาธิกันแล้วไง มา มังกรก่อนก็ได้ มีคองอยู่ตีมังกรสบายครับตอนนี้ สำหรับย้ำกันอีกครั้งนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้จัด skin อ่า ทาร่าร่างนี้มานะครับผม รีบจัดเลยนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผม เอฟเฟกต์ skill ของทาร่า skin นี้เปลี่ยนไปด้วยนะครับ เปลี่ยนไปตาม skin นี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบอ่า skin โง่ๆที่เปลี่ยนแค่ร่างแต่ว่า skill ไม่เปลี่ยนนะครับผม ตัวนี้ skill ก็เปลี่ยนนะ เอฟเฟกต์ของเขาอะสวยงามสวยงาม น่าซื้อน่าจับจองครับผมในราคาไม่ค่อยแพงนะ สี่ร้อย กว่าเอง อย่างมาหลอกเนี้ย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย กว่าคูปองใช่ไหม แพงเกินนะ แพงเกินนะ โอเคสวย คุบ ได้อยู่ ได้อยู่ ลุยไปเพื่อน ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ เดี๋ยวแทงให้ อื้อหือ ได้อยู่ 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 โดด โดด ปั้น ไม่โดน เดี๋ยวยืนตรงนี้แล้วกัน การมันออกมานะผมยืน มาเดออกมาเดออกมาเดอย่าเดินวน อย่าเดินวน ออกมาเดออกมาเดออกมาเด ไม่มีใครออกมาเลยเว้ย โอ้ย ขำ ยืนเฝ้า ยืนเฝ้าทางออก ไม่มีใครออกมาเลยว่ะ โอ้ย ขำ ขำ โอเค ก็ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ไปตามคาดนะครับผม แต่ว่าไอ้ skin มาลอด ไอ้มาลอดกับผมซื้อมาในแพ็คไง ห้าร้อยแปดสิบ กว่าก็ถูกลงนิดหนึ่งก็ยังดีนะผมก็ยังดี แต่ว่ามันเอาออกไปแล้วนะไอ้แพ็คนั้นอะ จี เอ็ม รู้มากนะครับผม พอเห็นว่า อ่า ผู้เล่นเริ่มรู้เขาก็เอาออกเฉยเลยนะครับ โอเค ก็จบไปที่เรื่องของการรีวิวนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผม นาครอสทีมเรา หนึ่งจุดแปด เฮ้ย แต่ไม่หนักเท่าบัตเตอร์ฟลายทีมเขาเว้ย หนึ่งจุดเจ็ด โดนผมกระโดดลัด buff รัวๆไง โดนป่วนป่ารัวๆ เข้าฟาร์มไม่ได้นะ ก็ไม่เกิดนั่นเองนะผมตามนั้นเลยนะ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการรีวิว อ่า ทาร่านะครับผม สายยืนเลนนะครับผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโหดเลยสำหรับตัวนี้นะ ไอเทมก็สามารถลองนำไปประยุกต์ใช้หรือว่านำไปออกตามกันดูได้นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะมี stream ผ่านแอปมิกาไลฟ์ทุกวันนะ อย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย